เราชุมนุมอย่างสันติแบบอหิงสา <laughs> เร็วรถมาแล้วพ่อหนุ่ม รถมาแล้ว นี่ราชมังคลาใช่ไหมเนี่ย <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวัสดีครับตอนนี้ผมเต้เฟือแล้วก็การรีวิวเมงนะฮะ อาจจะพูดเร็วไปนิดหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้ล้อเล่นนะ เอ้ยแล้วรถมาแล้วโอ้ยเพราะเจอเฟซใหญ่ แหมมาเจอเฟซเปล่าสม มุ่งเรามาอย่างชุมนุมแบบอาหสันติ อ่ะ มูบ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  มูบระเบิดระเบิดไปไปดูหน้าที่ดูหน้าที่ อันนี้คือผมกับเขาไม่ได้สกายกันนะแต่เขารู้หน้าที่ของเขานะมึงควรทำอะไรมัน ขึ้นรถละโว้ย แบบว่าอัดครึ่งทางไม่พออัดไม่รู้เรื่องด้วย ครับเดี๋ยวขอเปิดรายการเอ้ยไม้หายเสียง ครับ นะ Escape ต่อเลย ครับมาเปิดรายการตอนหลังช่วง Escape ดีกว่านะฮะ คือตอนนี้นะครับคุณอยู่กับผมเต้เฟิร์สแล้วก็รายการรีเมคกับเกม payday 2 นะฮะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้รีวิวไอ้วิวัฒนาการมนุษย์ลิงแล้วนะฮะเนื่องจากว่า ยังไม่เห็นอะไรแปลกใหม่แล้วก็รู้สึกเบื่อเบื่อแล้วเล่นจนแบบ ชินแบบชินแล้วรู้แล้วอะไปตายมาหลายดาวเงินหมดตัวนะฮะ เอ้าป่ะ get ready
Damn it to fucking hell!
โอ้อันนี้คือฮานะครับอุ่นเครื่อง ป่ะเรามาชุมนุมแบบสันติ เรามาชุมนุมสันติ
Everybody down! On your face!
มอบลงมอบลงมอบลงผมต้องการให้ใครเจ็บผมต้องการให้ใครเจ็บ
I said stay down!
I'm sexy and you know it มอบลงมอบลงผมไม่ต้องการใครเจ็บผมต้องการให้ใครเจ็บ ตืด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 โอ๊ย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  เฮ้ยหมูไปตำนานไปไปกันดีกว่า วิ่งโดดมัน
Got the shield!
สงสัยเล่น hard จะง่ายไปนะฮะรู้สึกปกติเล่น Overkill นะฮะ อันนี้มาปั๊มการ์ดเล่นแล้วแบบมีคนแจมเข้ามานะก็เลยเล่นเขาหน่อย <laughs> ทำอะไรมาเนี่ยโอ้สร้างป้อม ยิงทิ้งแม่งเลยดีไหม เฮ้ยรวด อ๋อรถจนเสาไฟฟ้าไฟฟ้าอะไรแข็งมาก ในโลกของ GTA เสาไฟฟ้าคือสิ่งที่เปราะบางที่สุดแต่ถังขยะคือสิ่งที่แข็งแรงที่สุด และยิ่งเป็นไม้หินอ่อนไม่สามารถจะเอารถอะไรถล่มมันได้แม้แต่รถถังก็ยังกระเด็น ไม้หินอ่อนจึงจัดเป็นอนุสาวรีย์แห่งความแข็งแกร่งในโลกของ GTA แต่เราอยู่ในเกม Payday เรามาชุมนุมแบบสันติผมไม่ต้องการให้ใครเจ็บ นะผมไม่ต้องการให้ใครเจ็บนะฮะ โอ้โอ้กระตุกกระตุกกระตุก เอาไอ้เหี้ยโอ้ ที่เก็บตังค่าจอดรถแม่งเหมือนตำรวจมาก เหมือนตำรวจมากค่ะ อ่ะไปกันดีกว่า Let's go it down เตอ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 ตามมาแล้วปาระเบิด โอ้วิ่ง เรื่องเงินไม่ต้องหวังครับมาปั๊มการ์ดด่านนี้ โอ้เจ็บ ไม่น่าเล่นผมตัวเองเลย เตอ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  โอ้สี โอ้เมทัล เตอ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 อะไรครับกองโจรหน้าแพ้แค่นี้ก่อนดีกว่า อันนี้อัดเล่นๆนะครับไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรนะฮะก็เอาไว้คั่นเวลาแล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมครับ